สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาเจกเล่นใหญ่เลยนะครับ กับรายการเปิดกล่องดู วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นรีวิวของไดโนเสาร์นะ อันนี้จะมากับค่าย Nanmu สตูดิโอนะครับ ก็คือเจ้านี้ครับ สองตัวนี้เลยครับ Brachiosaurus นะครับผมหรือว่าฉายาที่ Nanmu ตั้งให้ก็จะเป็น Watchmen นะ ก็เท่าที่แปลดูน่าจะหมายถึงคนเฝ้ายามอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าดูจากสรีระของเจ้า Brachio ก็คือคอเขาจะยาวแล้วก็เหมือนจะมองระวังภัยอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นเฝ้ายามอะไรเงี้ยครับก็น่าผมว่าน่าจะมาจากตัว ลักษณะของเขานะ Nanmu ก็เลยตั้งว่า Watchmen นะครับผมมาเรามาดูกันตัวแรกก็จะเป็นนี่ครับ จะเป็นตัวเดินนะครับผมเป็นท่าเดินนะสำหรับ ตัวมาตรฐานนะครับนี่เป็นท่าเดินก็จะ มีสองสีนะครับออกมาสองสีก็จะเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆกับตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นตัวยืน สองขา ตัวนี้ก็จะมาเป็นสีน้ำตาลกับสีนี้นะครับผมเอาสีนี้มานะเป็นสีเทาเหลืองนะครับเทาเหลืองออกเหลืองๆเทาๆนะครับผม ก็เพราะว่าตัวเนี้ยตัวยืนเนี่ย เป็นตัวพิเศษที่ออกมาสีเดียวนะครับตัวยืนเนี่ยสองขาเนี่ย ก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างเดียวนะจะเป็นเรซินครับอันนี้เป็นวัสดุเรซินส่วนนี้น่าจะเป็น พี วี ซี นะครับเป็นยางหน่อยๆแต่ตัวนี้จะเป็นเรซิน ก็ Nanmu ทำออกมาสวยเลยครับทั้งตัวเดินและก็ตัวยืนนะครับอันนี้ผม ก็แกะออกจากกล่องก่อนแล้วกันครับเพราะว่ากล่องมันใหญ่มากนะครับน่าจะเสียเวลากับการแกะเยอะนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะสำหรับอันยืนนะครับตัวยืนนะอันนี้ก็จะเป็นตัวเดินนะครับนี่ นี่กล่องเขาตัวเดินนี่เขาจะแถมการ์ดมาด้วยนะครับเนี่ยครับการ์ดเป็น งาน art นะครับ digital art วาดในคอมนะครับนี่เป็นตัวเดินเลยแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น drawing อธิบายเป็นภาษาจีนนะครับนี่ครับโอ้โห ก็ถือว่าสวยงามใครเก็บการ์ดก็เอาไปใส่กรอบอะไรได้นะเพราะ Nanmu เขาเก็บเขาจะทำออกมาเกือบทุกตัวเลยครับแต่เท่าที่ดูน่าจะมีสองแผ่นนะเนี่ยในเนี้ยแต่ผมคงไม่ได้แกะออก เนี่ย เหมือนจะมีสองแผ่นเลยครับเนี่ย แล้วก็ตัวเดินก็จะแถมคนมาอีกนะครับ นี่เป็นเหมือนทหารถือปืนยืนมองขึ้นฟ้านะครับนี่ ถ้าใครดูหนังก็จะอยู่ใน Jurassic World นั่นเองนะครับ ก็ตอนที่กำลังสู้กับ Indominus Rex นั่นเองนะครับ หรือว่า Berserker Rex ของ Nanmu นะ แต่ Nanmu เขาแถมมาให้กับเจ้าตัวนี้เลยครับ Brachiosaurus นะครับผม สำหรับตัวยืนนี่ก็เขาไม่ได้แถมคนไม่ได้แถมการ์ดมานะครับ ก็จะแถมมาเป็นฐานนะนี่ฐานสำหรับยืนของเขาเลย ถ้าใครดูหนังก็จะอยู่ใน JurassicPark ภาคแรกนะครับ ที่ จอห์นแฮมมอนด์พาพวกด็อกเตอร์แกรนท์ด็อกเตอร์เอลลี่นะครับ ไปดู JurassicPark นะครับ ไปเจอไดโนเสาร์ตัวแรกนะ ก็คือเจ้า Brachiosaurus ตัวนี้เลยนะครับนี่ครับ แล้วก็กระโดดเหมือนยืนขึ้นครับ เพื่อจะกินใบไม้นะครับ นี่ตอนนี้เขาทำมาเป็นอ้าปากด้วย ถ้ามีต้นไม้แบบใครสั่งทำต้นไม้นี่ เอามาให้ เป็นฉาก กำลังกินใบไม้ได้เลยนะครับ อย่างงานไดโอรามาคุณแวนอะไรเงี้ยครับ ลองไปดูได้นะครับ สั่งทำเขาได้นะ ก็ทำต้นไม้มานี่จะได้สมบูรณ์ครับนี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวกล่องลงก่อนแล้วกันครับ นี่กล่องใหญ่มากเลย อ่ะให้ดูกล่องนี่ครับ ข้างหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็นนี่ อันนี้จะเป็นตัวยืนนะครับ ตัวยืนสองขานะ ก็มี Nanmu นะครับภาษาจีนนี่ครับ Watchmen นะครับ อันนี้ก็จะเขียนเป็น Watchmen นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ ก็จะเป็นดีไซน์ คล้ายๆเดิมครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกล่องพับนะ ตรงตูด ตูดของเขาเนี่ย นี่ครับคล้ายๆกับ ที่ผ่านมางานที่ผ่านๆมาของ Nanmu นะครับนี่ครับสำหรับกล่องของเขานะ อันนี้ตัวยืนเสร็จเอาลงเลย เรามาดูกล่องตัวเดินครับนี่ตัวเดินนี่ ก็สวยงามครับนี่ครับเป็นท่าเดินครับนี่ก็มีชื่อ Watchmen นะครับนี่ Nanmu Studio นะครับ นี่ครับข้างล่างครับข้างล่างด้านบนนะครับ ด้านข้างครับนี่ครับก็จะเป็นสีเทานะครับสองฝั่ง ก็ด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ ก็เป็นดีไซน์เดิมนะครับ ไม่หลุดคอนเซปต์นะครับสำหรับแพ็กเกจนะแพ็กเกจของ Nanmu นะครับนี่ครับ นี่สวยงามครับโอ้โห นี่นะครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับให้ดูโดยรวมของท่าทางครับสำหรับตัวยืนนะครับ นี่โอ้โห เดี๋ยวถอดออกมาจากฐานนี่ครับเขาจะมีเดือยเหล็กนะสำหรับตรงใต้เท้านะครับนี่ครับ แล้วก็ฐานของเขาจะเป็นต้นไม้กับอันนี้นะครับ ก็เอาเดือยเนี่ยเสียบเข้าไปในรูนะครับ นี่ครับแล้วก็ยืนได้เลยนะครับนี่ สวยงาม นี่ครับดูใบนงใบหน้าฟันเฟิร์นครับสวยงามมากเลย ผิวเผลอนะครับนี่ครับดูผิวช่วงตัวครับก็เก็บรายละเอียดมาได้ดีนะครับการไล่สีอะไรก็สวยงามครับเหมือนในหนังเลยครับ นี่ช่วงท้องก็จะเป็นสีอ่อนครับช่วงหลังก็จะมีลายตัดเข้มหน่อยนะครับนี่เป็นลายไล่ลงไปนะครับ โอ้สวยงามครับ อ่ะมาดูตัวยืนมั่งตัวเดินไม่ใช่ตัวยืนตัวเดินครับนี่ครับ นี่ครับดูใบหน้าตัวนี้จะทำออกมาแบบไม่ได้ไม่ได้อ้าปากนะจะเป็นปากหุบนะครับ เนี่ยแววตรงแววตาสวยงามเลยครับ อือแล้วสีเทานะครับด้านหลังแล้วตรงท้องก็จะออกสีเหลืองนะครับ ก็จะมีไล่ส้มด้วยนะตรงท้องนะครับนี่ตรงเนี้ยเนี่ยมีไล่ ไล่เข้มความส้มอะไรเงี้ยนี่ ท้องก็จะเป็นออกเหลืองๆนะครับ สวยงามเลยครับเล็บเล็บ อือหือ สวยงามมาก ตัวนี้จะมี นี่ครับปั๊มตามาอยู่ตรงท้องนี้เลยนะครับ เป็นภาษาจีนแล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด Made in พี อาร์ ซี นะครับนี่ครับ นี่สวยงามเลยครับตรงโลโก้ ทำอะไรก็จะอยู่ฝ่าเท้าตรงนี้ครับนี่สวยงาม อ่า แต่ตัวเรซินไม่รู้มีป่ะเดี๋ยวลองถอดดูก่อน ตัวเรซินก็ จะมีปั๊มหรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีนะ แต่หาไม่เจอครับ แต่หาเจอก็ลองเม้นบอกได้นะผมหาไม่เจอนะ ปกติจะอยู่ใต้ท้องนะแต่ตัวนี้มันยืนไงชูโชว์ท้องไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาย้ายตำแหน่งหรือเปล่าครับหาไม่เจอนะ โอเคครับไม่เป็นไรครับอ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูฐานครับฐานเดี๋ยววางตัวตัวยืนไว้ก่อน วางไว้งี้อุ้ยอุ้ย ฐานครับนี่ครับ ก็จะเป็นต้นไม้นะครับ มีหญ้านะครับ นี่ครับแล้วใต้ฐานของเขานะครับก็จะมีเขียนว่า Watchmen นะครับนี่ ก็มีโลโก้ของ Nanmu นะครับแล้วก็จะมีเลขนะครับนี่ครับสองหกเก้านะครับของผมเป็นตัวที่สองร้อยหกสิบเก้าบาท number นะเป็น number นะครับเห็นเขาว่าทำจำนวนจำกัดนะ limited ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วนะครับผมเป็นตัวที่สองร้อยหกสิบเก้านะครับนี่ครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ Nanmu งานนี้อีกแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาวัดสัดส่วนกันครับ ความยาวความสูงนะ เอาตัวเดินก่อนแล้วกันครับ นี่ครับตัวเดินปึ๊บจากพื้นถึงปลายหัวตรงนี้เลยนะครับ หันดีๆก่อน เดี๋ยววัดฝั่งผมก่อนแล้วกันครับ จะได้อ่านค่าให้ดูนะ ประมาณ สี่สิบสาม เซนครับ เกือบ สิบเจ็ด นิ้วนะ ก็ประมาณ สิบหกจุด สิบหกจุดห้า สิบหกจุดเจ็ด ประมาณนี้ครับ สิบหกจุดเจ็ด นิ้วครับ ประมาณนี้ อ่า หันไปให้ดูครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ความสูงนะ โอเค อ่ะมาดูความยาวนะครับ จากปลายปากถึงปลายหางนะครับ เดี๋ยวอ่านฝั่งผมก่อน ปลายปากถึงปลายหางประมาณนี้ ปลายปากก็ประมาณนี้ ประมาณ สิบหก นิ้วนะครับ นี่ครับ ให้ดูเลย ประมาณ สิบหก นิ้วนะครับ นี่ครับ ปลายหางก็ประมาณนี้ ประมาณ สิบหก นิ้วนะ นี่นะครับ ก็ถือว่าตัวใหญ่ครับ โอ้โห อ่ะ มาดูตัวยืนกันบ้างครับ ตัวนี้น่าจะสูงกว่านะครับ เพราะว่ามีฐานแล้วก็ทำท่ายืนขึ้นมานะครับ สองขานะครับ ตัวนี้จะต้องวัดจากฐานนะ เพราะว่าฝ่าเท้าเขาจะมีเดือย เดือยเหล็กนะครับ ก็เลยถอดออกมาจากฐานวัดไม่ได้นะครับ ต้องยืนอยู่บนฐานนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยววัดฝั่งผมก่อน จากฐานปลาย ปลายหัวถึงพื้นนะครับ รวมฐานนะ ประมาณ สิบเก้าจุดแปด นิ้ว หรือ ห้าสิบ เซนประมาณนะครับ เดี๋ยวล็อกก่อน ประมาณ ห้าสิบ เซนครับ หรือว่า สิบเก้าจุดแปด นิ้วนะครับ นี่ครับ หันฝั่งนี้ให้ดู นี่ครับ ห้าสิบ เซนนะครับ สิบเก้าจุดแปด นิ้วนะครับ โดยประมาณนะ โอเคครับ เอามาดูปลายปากถึงปลายหางครับ ตัวนี้น่าจะสั้นนะ เพราะว่าอยู่ในท่ายืนนะครับ จากหางครับประมาณนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบ เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบหก เซนนะครับ ประมาณ สามสิบหก เซนหรือว่า สิบสี่ นิ้วนะครับ โดยประมาณนะ อ่า ให้ดูครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ ประมาณ สิบสี่ นิ้วนะครับ หรือว่า สามสิบหก เซนนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ความยาวความสูงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ Brachiosaurus Watchmen นะครับ ของ Nanmu โอ้โห ถือว่าสวยงามครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาของ W Dragon มาเทียบมั่ง นี่ครับ ของ W Dragon ออกมานานแล้วครับ สำหรับ Brachiosaurus แต่ว่าตัวนี้ของ W Dragon เขาจะไม่ได้ทำจากหนังโดยตรงนะครับ เขาจะมีแบบกึ่งกึ่งกลิ่นอายของสารคดีหรือว่าบรรพชีวินนะครับ ก็คือมันเขาจะไม่ได้ใช้ดีไซน์ของ JurassicPark จากหนังเลยครับ แต่ว่าของ Nanmu เนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์ถอดแบบมาจากหนังเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองหยิบตัวนี้ออกมา เอาเป็นตัวยืนนะครับ นี่ครับ ลองเทียบกันดูครับ นี่ครับ ของ Nanmu นี่เขาจะตัวอวบอ้วนนะครับ เหมือนในหนังนะครับ แต่ว่าของ W Dragon เนี่ยที่มาในชื่อ Giraffatitan นะครับ ก็จะมาออกแนวผอมๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผิวๆ แล้วก็การลงสีก็ไม่เหมือนนะนี่ดูหางเขาจะมีลายของ W Dragon ตรงเล็บขาหน้านะครับ เนี่ย เล็บขาหน้าก็จะไม่มีเล็บนะ ตรงนี้จะมีแค่ตรงนิ้วโป้งนะครับ แต่ว่าของ Nanmu เนี่ยเขาจะมีเล็บตาม ตามดีไซน์ของหนังเลยนะครับเนี่ยครับ แต่โดยรวมก็เล่นด้วยกันได้นะครับนี่ครับก็สายพันธุ์ใกล้เคียงกันครับ Giraffatitan ก็ถือว่าเป็น Brachiosaurus ในอดีตนะเขาแยกสายพันธุ์มานะครับสำหรับ W Dragon นะ ก็มาเล่นเนี่ยยืนโอ้โหเป็นฝูงได้เลยครับนี่ครับลองเดินนี่จะได้แบบไม่น่าเบื่อนะ ถ้าเล่นหลาย ๆ ค่ายเนี่ย นี่ครับเอาคนมายืนนี่ โอ้โห สวยงามครับนี่ครับตัวนี้ก็มายืนนี่ อือหือเยอะมาเยอะมา โอ้โห สวยงามครับสำหรับไดโนเสาร์ในสเกลหนึ่งต่อสามสิบห้านะครับ ก็ออกแนวเป็นงานตั้งโชว์ไม่ได้มีจุดขยับนะครับผมก็ถือว่าสวยงามสำหรับใครที่ชอบไดโนเสาร์ก็อย่าลืมนะครับนี่ครับ ไปตามเก็บกันได้นะ ตอนนี้ก็เห็นว่าราคาน่าจะขึ้นกันแล้วนะครับ ก็ยินดียินดีด้วยครับสำหรับคนที่พีทันนะครับ ก็สวยงามครับ สมคำล่ำลือนะครับผม สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามเล่นใหญ่เลย Channel นะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ผมอาเจกเล่นใหญ่เลยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย